ครัวเจ้าป่าจ้า สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ครัวเจ้าป่าที่พาพี่น้องตำแมงกะพรุนใส่ไหลบัวพี่น้อง เว้ากันหลายความพี่น้องเลยมาตำกันเลยพี่น้องมา อืม น้ำตาลปี๊บใส่พี่น้องเลย ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำมะขามเปียกจังหน่อย มา ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเลย น้ำปลาแดกก็ข้นๆเลย ต้มแล้วล่ะเอาโตมาใส่พี่น้องเลย ใส่มะเขือเทศเรียบร้อยพี่น้องเลยใส่ผงชูรสลง สักหน่อย โยกก่อนพี่น้องเลย อ่ะบีบบังนาวลงบัดนี้ น้องเลย จวดจวดด้วย พอแล้วมีสม เด็ดพี่น้อง แครอทลง ไหลบัวลง เอาแครอทลงแล้วไหลบัวก็ลงแล้ว แมงกะพรุนมาลงบัดนี้ อ้าว แมงกะพรุนพี่น้องเลยนี่นี่แมงกะพรุนเต็มโคกพอดี ลงด้วย หอมเปรย์หอมเปรย์ หอมเปรย์ลงพี่น้องเอา ยั่วพี่น้องยั่ว ลูกเล่นยังอยู่พี่มะเขือเทศยังอยู่พี่ อ่ะยั่วต่อพี่น้องยั่ว อืม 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 อืมขึ้นมาจวดๆเลยอืม อืม อืม เทอาเลยพี่น้อง เทอา มาพี่น้องเลยมื้อนี้ตำแมงกะพรุนแซ่บๆพี่น้องเลยเบิ่ง ใส่ละเนี่ยพี่น้องเลยพูดนะใส่ไหลบัวน้ำ ได้ไหลบัวกับอันแมงกะพรุน พี่น้องทั้งอัน เพชรบุรีเพิ่นฝากมาพี่น้องเลย ฝากแมงกะพรุนมา ให้ชิมเบิ่งเนาะพี่น้องนะมาเว้าหลายความหลายกัน ให้มันเสียเวลาเวลากัน มา ชิมเบิ่งกันพี่น้องเลยโอ้ยน้ำลายไหลเลยพี่น้องเลย อืม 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 เพิ่นดองมาแล้วมาดองโซดาอีกเทื่อนึงให้มันกรอบพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ยผมพริกอะไรเผ็ด นี่เราเขาว่าอร่อยปากลำบากตูดเพิ่นว่า อืม สดน้ำปลาแดกมึงดูพี่น้องเลยอืม อืม อืม ปลาแดกกับปลาแดกเมืองบึงกาฬดอกพี่น้องเลย ได้ปลาแดกยายแดงบึงกาฬมา ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ อืม อืม โถทาแห้ง เคยแต่ อืมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสมๆ ก็ว่าแซ่บอยู่ลองมาตำให้ปลาแดกเบิ่ง โอ้ เข้าท่าพี่น้องเลย อืม อืม ตอนใหญ่ๆท่านเนี่ย ฮะตอนใหญ่ก็ใส่มันทั้งใหญ่ๆเนี่ยแหละพี่น้องเลยคุณนะลงเนาะ อืม อืม ใส่เบิ่งไข่ต้มด้วยพี่น้องเลยโอ้ยไข่ต้มพุ่นนะไข่ต้มก็ อย่างบักตุ่มเยิ้มๆพี่น้องเลย สอดไหลบัวโอ้ยเผ็ดเลยพี่น้องเลย อืม เฮ้ย ปลาแดกปลาขะแยงพี่น้องเลย ปลาแดกมุ่มกัน อืม โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยตอนใหญ่ๆบ่ได้ซอย เอาแบบใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยเอาแบบ เต็มเต็มคำเลย อืม กรอบดีดีพี่น้องเอ้ย อืม อืมอืม อืม อืม อืมอืม มื้อนี้ก็ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งมัน กินข้าวทงไห้ทงนาว่าซั่น มืดฟ้ามืดฝนมาโอ้ย เข้าเฮือนนำก็บ่ทัน นี่ก็ฝนตก ดินได้เดี๋ยวนี้ น้องเอ้ย ไปฮอดแล้วตั้งท่าแล้ว <laughs> ฝนไล่ก่อน เลยคืนมา อืม สดน้ำปลาแดกเขา จวดเขาในลำคอพี่น้องเลย คือทอดบ้านยาวเลย <laughs> ปลาแดกกันยายแดงบึงกาฬส่งมาใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย บอกส่งมาให้ใหม่อยู่ โอ้ยเผ็ด โอ้พี่โอ้เพิ่นมา แสบปากบ่ล่ะ ตำเผ็ดโพดพี่น้องเอ้ย ว่าหมึกพริกสิบ่เผ็ดปานใด อืม โอ้ย ไข่ต้มแก้เผ็ดด้วย โอ้ย โอ้ หูแจ้งตาสว่างเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย แห่งเพชรแห่งนำเขาเด้ โอ้ย ตำเม็ดเพชรแต่พี่น้องคันบ่เผ็ดกับบ่แซ่บบ่ถึง แต่ที่มาตำมัน จืดๆเพราะไอ้ไม้มันบ่เข้าท่าเด้อ ของนั้นนี่มันต้อง เผ็ดเผ็ดจวดๆเข้าไปโลด โอ้ยเผ็ดแฮงพี่น้องเลย กินน้ำก่อน โอ้ยเผ็ดอยู่แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ต่อต่อ เฮ้ย <laughs> เนี่ยมันทั้งกินทั้งไห้พูดได้เลย อืม อืม โอ้ โอ้ยเผ็ด โอ้ย สำหรับพี่น้องกันมื้อนี้ก็ สมมาพาควรแล้ว โอ้ยเผ็ดพี่น้องเลย <laughs> ตำเผ็ดโพด ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี สำหรับไอ้ไส้ฝากอัน แมงกะพรุนมาให้ โอ้แซ่บแฮงพี่เอ้ย นะครับขอบคุณหลายๆขอบบุญขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับนะที่ฝากติดตามครัวเจ้าป่ามานะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ